สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาส่องพระสมเด็จยุคต้นในรังของชัยบางไทรนะครับที่เก็บมาอย่างฟุกๆและพระบุเงินศิลปะเขมรนะครับว่า
ดีครับ
มีความเป็นมามีความงดงามอย่างไงครับพี่ชัย พระที่มาโชว์นี้ต้องย้อนกันทุกครั้งนะครับได้มาจากใคร
ได้มาจากบ้านเรือนไทยและก็บ้านลุงฮี
ลุงนี้มีพระเยอะ
ลุงฮีก็มีผสมมาแต่ว่าไม่เยอะหรอก
ครับ อ่า
ได้มาจาก บ้านเรือนไทยกับคนเฒ่าคนแก่ที่เขาเก็บไว้แล้วก็มาให้
อ่า
พระเหล่านี้คิดว่าไม่มีใครมีนะและไม่เหมือนใครเพราะนี่เป็นยุคต้นจริงๆแต่ถาม
ครับ
เอฟ ซี หรือคนที่เขามาเที่ยวชมเขาบอกว่า กรมท่ากรมท่าคือใคร
อ่า
หรือว่าเป็นยุคก่อน ก่อนปู่โตหรือยุคท่านเป็นเข้ามาในวังตอน
บวชใหม่ๆ
ใหม่ๆ
ครับ
เพราะว่าดูขึ้นขึ้นกล้องหรือว่าแคนไซต์เนี่ยเต็มองค์ดูความเก่า
มากมากมากกว่ามากกว่ายุคอื่นๆนะครับ
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปให้อาจารย์ละออีกทีหนึ่งแต่ตอนนี้เราก็ได้ได้ไปดูมาเป็นบางองค์
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรา
เอาบางเอาบางส่วนไปอบไปส่องนะครับที่เห็นในคลิปเนี่ยนะครับ
ใช่ ลองลองเดี๋ยวให้ให้แคปมาดูทีละองค์ก็ได้
ก็อ่าอ่าพี่ชัยพลิกให้ดูทีละองค์เลยนะครับ
อย่างอย่างอันนี้อันนี้ไม่มีใครมีนะในในในนั่นเขาบอกว่าเป็นหลวงปู่เทพอุดร
อ่า
เนื้อเบญจสิริใช่
ปิดตา
เนื้อพระกลุ่มนี้ก็จะไม่ค่อยสวยหรอกแต่ว่า
เนี่ย ไม่สวยเลย
แต่ถ้าถ้าไปส่องกล้องขึ้น หนึ่งพัน เอ็กซ์ แล้วเนี่ยความละเอียดหรือว่า มวลสารหรือว่าแคนไซต์ขึ้นเต็มองค์หมดอย่างสมเด็จเนี่ย
ครับ ครับ
แล้วก็มี มีทองอันนี้แคนไซต์แบบบางคนก็บอกผงชูรส
ครับ
ละเอียดเต็มเลยแล้ว
บางออกมีบอกบางออกบางคนบอกเป็นผงชูรสเลย
ใช่เต็มองค์เลยเนี่ยอย่างเนี่ยหลวงเขาบอกว่าเนี่ยเป็นพิมพ์ปู่แก้วแต่ผมมองว่าเป็นพิมพ์ปู่โตในยุคอดีต
ครับ ครับ มีการสร้างมาก่อน
ใช่พระเหล่านี้มีการสร้างมาก่อนเป็นไปได้ไหมนี่นี่ในแนวของผมวิเคราะห์เองนะ
ครับ
จะบอกว่ามโนหรือเปล่าไม่รู้นะในยุคปู่โตเนี่ยมีพระเกจิร่วมสมัยเนี่ยหลายเกจิหลวงพ่อเงิน วัดบางคลานหลวงพ่อปานหลวงพ่อแก้วหลวงพ่อโหน่ง หลายเกจิที่ร่วมสมัยเป็นไปได้ไหมพระกลุ่มเหล่านี้มาปลุกเสกในวัง แล้วก็ปู่โตก็ให้พระกลุ่มนี้ไปแล้วพระเกจิยุคยุคท่านเนี่ยรุ่นหลังรุ่นน้องเนี่ยก็เอามาสร้างเลียนแบบ
ครับ
ผมก็นี่ในความคิดของผมนะเพราะว่าดูชุดนี้มันเก่ากว่าหลวงพ่อปานในยุคปัจจุบัน
ครับ
ที่เรามีอยู่เนี่ยหลวงพ่อปานขี่ไก่ดูความละเอียดดูดูมวลสารดูเนื้อ
นะอันนี้เดือนหนึ่งมวลสารสมเด็จโตนะ
ใช่แล้วก็มีเม็ดแร่ทองคำเต็มเลยเต็มองค์เลยนะ
ในนี้นะ
ถ้าเราไปส่องขึ้นกล้องพันเอ็กเราจะเห็นเม็ดทองหลวงพ่อปานและพ่อปานนี่ก็ไม่ค่อยสวยนะมันมี มีหนามีบางมีเล็กมีใหญ่ เนี่ยนี่หลวงพ่อปานขี่ไก่แต่ไก่นี่ก็มีเล็กมีใหญ่มีหนุมานมีเม่น
ครับ ครับ
พระเหล่านี้เอามาโชว์นะถ้าใครจะมาขอบูชาผมบอกก่อนนะว่าค่อนข้างจะสูงนะเดี๋ยวจะแบบ
แพงแพงเลย
เออเพราะมันมีน้อย
มีน้อยนะครับ
เราเรารับประกันเลยว่าในตลาดหรือว่าในในในเนี้ยไม่มีเนี่ยอย่างนี้กุวัดพับเนี่ย
ครับ
พอไปส่องขึ้นกล้องแล้วเนี่ยเม็ดทองอยู่ในองค์
เคยพี่พี่ชายพี่พี่ชายเคยไปส่องแล้วนะครับ
เม็ดทองอยู่ในองค์พระเต็มเลยแล้วอันเนี้ย
เม็ดทองคำแท้นะครับ
ใช่ อันนี้เหมือนกัน
ครับ
เห็นอย่างเงี้ยเห็น ดูเงาเงาเนี่ยสองสี่ศูนย์แปดมีพศชัดเจน
ครับ
ใครใครขึ้นกล้องแล้วจะเห็นแบบสวยงามมาก
อันนี้พระพระพระยุคต้น
อันนี้พระจะเออเขาบอกว่าพระยุคโจ้งพระจันลอย
เนี่ยนะครับ
ดู ดูความความความเก่าขององค์พระ เนี่ยหลวงพ่อเงินเนี่ยมีกิ่งด้วยแม้แต่องค์เล็กเนี่ยองค์จิ๋วเนี่ย
นี่พระหลวงพ่อเงินมีกิ่ง
มีกิ่งเป็นเนื้อว่านเนี่ยมีกิ่ง
ครับผม
แล้วก็พระสีดำเนี่ยแม่เหล็กค่อนข้างจะดูดติดแต่ว่าติดน้อยนี่พระคะแนน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
เพราะบอกพระยุคต้นเนี่ยแม่เหล็กไม่ดูดไม่ติด
ครับ
แต่ความละเอียดอ่อนหรือว่าความเก่าในองค์พระเนี่ยเต็มหมด ละเอียดอ่อนเต็มหมดแขนซ้ายขึ้นเต็มหมด
ครับ
แล้วเนื้อก็แข็งมาก
ครับ
แต่ว่าพระเนี่ยรูปทรงก็อาจจะไม่สวยอาจจะไม่เหมือนสมเด็จบางองค์ก็เหมือนบางองค์ก็บางบางองค์ก็หนา
ครับ
ผมพระพวกนี้ผมผมถึงค่อนข้างจะหวงแล้วก็รักมากเพราะเป็นพระเหมือนยุคต้นดูปู่โตอ่ะดูปู่โต ดูความเก่าความเก่าทำไม่ได้
ครับ
ทุกเซียนบอกตรงกันความเก่าคุณทำไม่ได้
นี่นะครับพระชุดนี้นะเคยไปส่องกับพี่ละออชูใจแล้วนะครับ
แขนซ้ายเต็มองค์
ครับเดี๋ยวเราจะไปส่องเพื่อที่จะ
เดี๋ยวจะไปส่องและไอ้ที่
หลายๆที่
ที่
ที่เขามีกล้อง
ที่ธรรมนูญกับที่เขามีกล้อง
กับพี่ธรรมนูญบ้างตีแลบก่อสร้างบ้างนะครับเราจะไปดูกัน
เดี๋ยว เออเดี๋ยวจะลองไปไปแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ว่ามีใครมีพระกลุ่มนี้บ้าง
ครับ ครับ
ไม่สวยหรอกแต่ว่าดูความแคนไซต์ดูความละเอียดอ่อน
ครับ
ดูมวลสารของขององค์ท่าน
ครับ
แล้วก็มีมีหลากหลายพิมพ์ตรงนี้มีน่าจะประมาณสามสิบพิมพ์สามสิบแบบ
นี่นะครับใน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 ถาดนี้นะครับไม่เหมือนกันเลยนะครับสักองค์หนึ่ง
ไม่เหมือน
นี่
สามสิบพิมพ์สามสิบแบบเดี๋ยวเราจะไปส่องกับ
ครับ
เพื่อนๆกลุ่ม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 สายวิทยาศาสตร์ที่จับต้องได้ที่เราผมเองดูพระไม่เป็น
ตีแลบเพื่อนๆ ครับ พี่ชัยมาเอามาส่องอย่างกลุ่มสายวิทยาศาสตร์เนี่ยมันดีตรงไหน
ก็เราได้รู้ข้อมูล ว่าในองค์พระมีสารที่ท่านประกอบในการสร้างพระมีอะไรบ้าง
ครับ
แล้ววิทยาศาสตร์ก็ไม่โกหกเรา
ครับ
เราก็จะเห็นมวลสารเห็นความลึกตื้นหนาบางของในองค์พระรอยแตกรอยยับรอยย่นที่อยู่ในองค์พระ
ครับ
ความแข็งแกร่งแล้วบางองค์ก็แม่เหล็กดูดติดบางองค์ก็ดูดไม่ติดงั้นเราจึงเราจึงเชื่อในสายวิทยาศาสตร์แล้วสายวิทยาศาสตร์เนี่ยเพื่อนๆบอกว่าออกทะเลเราก็ก็ออกไปไกลแล้วทีนี้เราไปต่างประเทศแล้ว
ครับผม พระสายวิมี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 คนต่างประเทศมามาขอบูชา
ต่างประเทศมีเขาก็ส่ง
มีหลายรายไหม
เราก็มีส่งฮ่องกงส่งอังกฤษ บางทีก็พูดภาษาเขาไม่รู้เรื่องแต่ว่าคนที่เขารักอ่ะเขาก็แปลมาให้แล้วก็คนที่คนไทยเนี่ยไปทำงานต่างประเทศเขาก็เอาเช่าไปบูชาแล้วเขาก็บอกว่า
เฮ้ยไปออกออกทะเลไปต่างประเทศแล้วเหรอ
ใช่ออกทะเล
ไม่ได้ออกทะเลเลยพระที่พี่ชัยนี่ออกทะเลขึ้นเครื่องบินเลย
ใช่ <laughs> เราจึงภูมิใจในสายประวัติศาสตร์ของเราในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เพราะปู่โตท่านก็หลายสายก็บอกว่าท่านเป็นบุตรของรัชกาลที่หนึ่งบางท่านก็บอกรัชกาลที่สองจะหนึ่งสองก็ไม่เป็นไรหรอกแต่ก็เป็นเชื้อสายพระมหากษัตริย์เพราะนั้นชาติศาสนาพระมหากษัตริย์มันแนบแน่นกันมันแน่นกันไม่ได้
ครับผม อีกชุดหนึ่งพี่อยากพี่ชัยอยากนำเสนอคือพระบุเงิน
พระบุงนศิลปะ ผมก็ไม่รู้ศิลปะอะไรแต่มองว่าเป็นศิลปะลพบุรีแล้วกัน
ครับ
จะเก่ากว่าลพบุรีหรือเปล่าเราไม่รู้เพราะหน้าตาองค์ท่านเนี่ยมันเป็นลพบุรี
ครับผม
เดี๋ยวเราจะแคปรูปมาอันนี้ก็มีประมาณอยู่ไม่เยอะหรอก
แบ่งมีแบ่งมีแบ่งแต่แพง
ผม มีแบ่งแต่ผมก็แบ่งแพงนะเพราะว่าเพราะว่าแม่เหล็กดูดติด
อ่า ครับ
แม่เหล็กดูดติดด้วยแล้วข้างหลังข้างหลังเนี่ย เนื้อเหมือนเนื้อเนื้อดำ
เนื้อว่าน
เนื้อว่านดำ
อ่าเดี๋ยวพี่ชัยทดสอบแม่เหล็กให้ดูหน่อย ทดสอบในนี่แม่เหล็กนั่นไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะดูแม่เหล็ก
นี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวพี่ชัยจะทดสอบดูครับ เนี่ยครับ ไอตัวเงินเนี่ยแม่เหล็กไม่ดูด
ไม่ดูดแต่ว่าต้องข้างหลัง
เขาหลังครับที่ดูดเนี่ยเพราะผงว่าน
เนื้อผงว่านแล้วก็ถ้าพระศิลปะเนี้ยเหมือนพระร่วงรางปืนเนี่ย พระอย่างเงี้ยสายเหนียว
อ่า
เขาจะเหมาะกับพวกนักเลง
อ่าเนี่ยนะครับ
เพราะว่าเป็นพระที่แบบ
บุบุบุเงินทุกองค์นะพี่ชัยพี่ชัยพี่เข้าใจ
บุเงินข้างหน้าเป็นเงินแต่ข้างหลังเป็นเป็นว่าน
ครับผม
เป็นว่านหรือว่าเหล็กไหลไพ่ดำที่เขาผสมมาจึงมีเยอะมาก
นี่นะครับ
จึงจึงมีเยอะมากจึง
ครับ นี่นะครับดูดติดทุกองค์
นั้น ดูติดทุกองค์ มีมากมีน้อยแล้วแต่
เดี๋ยวมีมากมีน้อยนะครับ
เราเราเรา เราเราแบบ เราเชื่อแล้วเราก็ภูมิใจในพระกลุ่มกลุ่มงานของศิลปะเขมรเพราะองค์หน้าท่านเนี่ยเหมือนศิลปะลพบุรีเหมือนหูยานหรืออะไรพวกเนี้ย ดังนั้นเพื่อนๆที่ที่เข้ามาดูลองลองเข้ามาดูเข้ามาศึกษาแลกเปลี่ยนความรู้เดี๋ยววันหนึ่งก็จะเอาไปเช็คกับสายวิทยาศาสตร์อีกทีหนึ่ง
ว่า
ว่า
มีส่วนผสมเป็นเงินแท้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็ด้านหลังไปประกอบด้วยอะไรบ้าง
ด้วยอะไรบ้างศิลปะที่มีอยู่ในองค์พระ เรา
พี่ชัยเล่นพระแบบสายวิทยาศาสตร์สบายใจตรงไหน
สบายใจที่เราคือไปที่ไหนก็ก็ดูก็แบบทุกทุกส่วนทุกทุกกลุ่มเขาก็เดี๋ยวนี้ก็มาทางสายวิทยาศาสตร์ต่างประเทศก็สายวิทยาศาสตร์หมดแล้ว
คือคือกล้อง สิบ เอ็กซ์ นี่พี่พี่ไม่เคยหยิบแล้ว
กล้อง สิบ เอ็กซ์ มันก็ดูเบื้องต้น
บิววงต้น
ดูเบื้องต้นแต่ถ้าดูให้เนื้อลึกจริงๆต้องดูสายวิทยาศาสตร์ดูข้างใน
อ่า
<coughs> ว่ามีสารประกอบอะไรบ้างเพราะทีนี้มันไปไกลแล้ว
ครับ มันไปไกลแล้ว
มันไปห้าจี หกจี แล้วมันจะไปแบบเก่าๆไม่ได้แล้วมันต้องทันสมัยไปกับแล้วทั่วโลกยอมรับ
ครับ
มันต้องเป็นแบบนั้นจริงๆ
ครับผม
เดี๋ยวนี้เราก็ภูมิใจที่เรามีอยู่แล้วเพื่อนๆ
พี่ พี่ชัยคนที่มาขอแบ่งพระพี่ชัยหรือมาซื้อพระพระพี่ชัยเนี่ยมาจากไหนบ้าง
ก็หลายสมาทั่วแล้วแต่เหนือใต้ออกตก
เหนือใต้ออกตก
ก็ก็มาเที่ยวมาชม
ครับผม
มาเขามาเขาก็องค์สององค์แล้วเราก็เปิดไม่แพงหรอกหลักหลักพันหลักร้อย
หลักพัน ถ้าเป็นองค์ใหญ่อาจจะเป็นหลักหมื่น
แบ่งกันไปบูชา ใช่อย่างยุคต้นเนี่ยห่วงมากเพราะยุคต้นพอไปเช็คแคนไซต์เช็คเนื้อแล้ว
ครับผม
มันสูงค่า
มาครับผม
ก็เลย
พี่ชัย
หวงหวงเป็นพิเศษ
นอกจากสายวิทยาศาสตร์แล้วพี่ชัยเล่นสายสายสายนะจะจะพลังด้วย
สายปัจจุบัน สายจับพลังก็มีและสายปัจจุบันก็มีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปต่อไปจะให้ดูพระเกจิยุคปัจจุบันก็มี
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวดูสายจับพลังพี่ชัย
เดี๋ยวก่อนจะจบจะ
พี่ตอนตอนเดี๋ยวพี่ชัยตอนจับพลังนี่พี่พี่ชัยงงเหมือนกันไหม
เมื่อก่อนก็ไม่ไม่เป็นแล้วก็ลองฝึกดูลองอธิษฐานดูว่าเออปู่ถ้าเกิดลูกหลานจะขอหรือไม่ก็เอาไว้ให้คนอื่นเขาได้ดูได้ชมได้ไปบูชาก็ขอให้ให้มีมีมีพุทธคุณหรือว่ามีพลังขึ้นมาพิเศษขึ้นมาเพื่อจะขยายออกไปใครไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรแต่ว่ามันเป็นศาสตร์ส่วนตัว
อ่า อ่า
ศาสตร์อื่นบางคนก็มีศาสตร์อะไรหยินหยางก็ศาสตร์จับพลังใช้ใช้มือแต่เราเราใช้มืออธิษฐานเพื่อให้เขาเห็นด้วย
อ่า วัดคืบ
ว่าวัดคืบ
ตอนตอนแรกพี่ชัยก็ไม่เชื่อเหมือนกัน
ไม่เชื่อตอนแรกก็ฝึกทำอยู่นานนะฝึกทำฝึกทำ
ฝึกฝึกตั้งสมาธิตั้งจิตอธิษฐานอยู่นานพอสมควร
อธิษฐานอยู่หลายคืนเหมือนกันแล้วก็ขอให้เกิด
เดี๋ยวเราจะดูนะครับ อย่าอย่าอย่าฝึกทำนะครับเดี๋ยวคุณทำได้
เราให้ดู จับพลังเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะมีงานบุญตอนตอนจบอีกที่นึง
อ่ะ ครับ
เพื่องานกฐิน
นี่นะครับเดี๋ยวพี่ชัยจะจับพลังให้ดูนะครับว่าวัดคืบเนี่ย
เนี่ย เพื่อจะต่อต่อต่อเนื่องไปเลยอืมไม่ได้เดี๋ยวผมอธิษฐาน
ตอนแรกทำไม่ได้ อ่าพี่ชัยวัดวัดคืบก่อนวัดคืบก่อน
เอาเอาพระ คืบ กล้องกล้องเห็นไหมกล้องมาชัดไหม
เห็นเห็นเห็น เห็นเห็น
อันนี้ผมทำสัญลักษณ์ไว้ที่นิ้วนะ
อ่า
นิ้วเนี่ย
พี่ชัยพี่ชัยพี่พี่ชัยใช้นิ้วกลาง
ปกติธรรมดา เออผมใช้นิ้วเครื่องเพื่อข้างๆเนี่ยจะได้เห็นกันหมด
อ่า
มันเท่ากันเห็นไหม
อ่า
นิ้วนิ้วนี่กับนิ้วชี้นี่มันเท่ากัน
ครับ
ที่ที่เราไม่มีพระมา
ใครบอกว่าจะงอมืองอมาเท้าอะไรนะครับคุณฝึกไปแล้วคุณไม่โกหกตัวเองแน่
มามามาดูได้
ทุกคนลองฝึกดู
อธิษฐานดู กั้นหายใจดูแล้วทำดู
ครับ
นิ้วเนี่ยมันจะเท่ากันแต่ถ้าขอขอปู่อธิษฐานเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวขอขอองค์นี้ศิลปะลพบุรี
อ่า
ถ้ามีพุทธคุณก็ขอให้นิ้วด้านใดด้านหนึ่งยาวออกมา เอาเป็นด้านล่างแล้วกันปู่
ครับนิ้วนิ้วนิ้วที่เป็นมือที่ที่ไม่ได้วัด
ใช่ให้ยาว
มันได้ทั้งหมดเลย
ยาวมาด้านใดด้านหนึ่ง
ด้านด้านไม่วัดก็ด้านหนึ่ง
ใช่
ด้านวัดก็ด้านหนึ่ง
ขอให้ยาวด้านใดด้านหนึ่งออกไป ก็ก็เป็นฝันเป็นเป็นเป็นฝันตาหรือว่าเป็นเป็นเป็นวิสาแขนงหนึ่งที่จับต้องได้ที่เรามองเห็น
ครับ
เพื่อนเพื่อนไม่ไม่นั่นก็เป็นความรู้ลองฝึกดู
เป็นความรู้นะครับ
ก็อย่ามาเชื่อดูไปหลายๆที่ดูไปหลายๆทางแล้วก็ค่อยๆดูศึกษาไม่จำเป็นต้องมาเช่ามาเลยเราดูเป็นความรู้มีองค์เดียวเราก็พอใจแล้ว
และ ครับ
ไม่ต้องเก็บอะไรเยอะแยะ
ครับเดี๋ยวพี่ชายจะวัดคือไปดู
เอานะ เอาองค์นี้นะ
ตอนแรกก็ทำไม่ได้นะครับพอตั้ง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 ใจแล้วก็ทำได้
นี่ศิลปะ ขอเป็นศิลปะลพบุรี
ครับ
พระพระบุเงินข้างหลังเป็นเนื้อว่านผมมองว่านี่แรงมาก
ครับ ครับ
นะปู่ นี่สามครั้งนะ เห็นไหม เห็นนิ้วไหม
ขอให้นิ้วล่างยาว
เออเห็นไหมยาวไปข้อกว่า
อ่า
นี่เราก็อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครั้งที่สองนะ
อ่า ใครใครใครบอกว่างองอมืองอนั่นนะคุณคุณก็คุณลองไปทำดูแล้วกัน
เห็นไหม เห็นไหม ลองอธิษฐานดู
ลองอธิษฐานดู
อืมกั้นกั้นหายใจนิดนึงกั้นจิตนิดนึง
ครับผม
อ่าครั้งที่สามนะ เห็นไหม
ครับ
เห็นยาวออกไปเยอะไหม
ครับ
ผมบอกว่าพระพระองค์นี้ถึงมีพุทธคุณสูงผมถึงหวง <laughs> แล้วผมก็เปิดแพง
เปิดแผงเลย
<laughs> นี่เหมือนกันเดี๋ยวลองเอาหลวงพ่อปานอีกองค์
อ่า
หลวงพ่อปานนะหลวงพ่อปานขี่เม่น
ครับ
ขี่เม่นเนี่ยใครที่มีศัตรูเยอะเนี่ยเขาควรจะใช้หลวงพ่อใช้ขี่เม่น แต่ถ้าใครที่ทำมาหากินไม่ดีก็เอาขี่ไก่แล้วก็คนที่มีรับราชการต้องขี่หนุมานกับครุฑ
ครับผม
นะปู่อีกทีหนึ่งอันนี้อันนี้วัดก่อน
วัดก่อน ครับ
เท่ากันนะอ่ะปู่
คือคือใครจะบอกว่าพี่ใจงอนงอนิ้วว่าครับคุณลองไปทำดูนะครับ
นี่นะ หนึ่งเห็นไหม
ครับนิ้วล่างจะยาวกว่า
เห็นไหม ถ้ามีพุทธคุณถ้ามีพุทธคุณเนี่ยจะยาวมีพุทธคุณมากก็ยิ่งยาวมาก
มันก็แปลกมันก็มันก็แปลก ครับ
อ่ะครั้งที่หนึ่งนะมาปู่ นี่นะ
วัดคร่าวๆนะครับตัวเองไม่หลอกตัวเองแน่นะครับตัวเองไม่ใช่หลอกตัวเอง
นี่ นี่ครั้งที่สอง
ครับ
อีกทีหนึ่งปู่
เนี่ย
เห็นไหม
ครับ
กล้องชัดไหม
ชัดๆครับผม
เนี่ยมันยาวไปข้อกว่าเพราะฉะนั้นพระกลุ่มนี้พระบางองค์ก็ก็ยาวไม่มากบางองค์ก็ยาวมาก
ครับ
แล้วบางทีทำบ่อยๆเนี่ยรู้สึกปวดปวดแขนหรือมันปวดระบบร่างกายเหมือนกัน
ครับผม ปวดแขน ปวดระบบเหมือนกัน
เพราะว่าเหมือนไม่ไม่ควรจะทำบ่อย
ไม่ควรจะทำบ่อยนะครับ อ่ะพี่ชัยก่อนจบคลิปนี้มีงานบุญกฐินที่ไหนครับ
บุญกฐินเนี่ยทำมาสิบเจ็ดปี
ครับ
เพราะงานกฐินเนี่ยเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่เพราะมีเวลาได้เดือนเดียวออกพรรษาสิ้นสุดกฐินคือวันลอยกระทง
ครับ ครับ
ดังนั้นแล้วอานิสงส์การกฐินเนี่ย
พี่ชัยขอขอกระดาษบัญชีบัญชีหน่อย
เพราะ อานิสงส์แห่งการกฐินเนี่ย
ครับ
เยอะมากอย่างที่ผมเคยบอกว่าอานิสงส์การทอดกฐินเนี่ยมีห้าอย่างมีห้าข้อ
ครับผม
ข้อหนึ่งก็คือพระไปค้างแรมค้างคืนที่ไหนก็ได้โดยที่ไม่ต้องเอาไตรคองไปด้วยเพื่อสะดวก แล้วก็สองฉันอาหารที่เอ่ยชื่อได้ แล้วก็สาม มี มีข้อปฏิบัติเรื่องปฏิบัติอาตนากิจก็ไม่ต้องค้างหนึ่งครั้งแรมค้างคืน สองเอาไตรจีวรไปครบได้แล้วก็สามฉันอาหารที่เอ่ยชื่อได้เพราะในระหว่างในพรรษาเนี่ยเขาจะพระที่รู้กฎเนี่ย สิ่งเหล่านี้เขาจะไม่ทำกัน ค้างคืนที่ไหนไม่ได้
ครับผม อ่าวัดวัดที่พี่ชัยไปสร้างเนี่ยอยู่ที่อุบล
ค้างคืนได้ อยู่ที่อุบลอยู่ที่อุบล
อุบล ครับผม
อำเภอเดชอุดม
อำเภอเดชอุดมนะครับจะทอดกฐินวันไหน
ทอดกฐินวันที่สิบสาม สิบสี่นี่แหละทอดวันที่สิบสี่วันอาทิตย์วัน
สิบ ประมาณอาทิตย์หน้า
วันเสาร์ก็ฉลองกฐินตอนเย็นก็มีเจริญมนต์
วะ เอาสวดพระโมครับผม
พระ พระก็จะเจริญมนต์
เป็นพระสายป่า
พระสายป่าพระกลุ่มนี้พระที่ผมเองเนี่ยจะเป็นพระสายป่าผมเองเข้าเข้าทุกไม่มีใครกำหนดว่าป่าบ้านนะ
ผมไปได้หมด
ประชาชนประชาชนเขาว่านั่นกันขึ้นเองนะ
ครับผม
ผมเองมองว่า
เป็นพระ
คือแบบ
เป็นพระในพุทธศาสนา
ธรรมะตัวเดียวกัน
ครับผม
ธรรมะตัวเดียวกันข้อปฏิบัติก็เหมือนกันเพียงแต่เราแยกเองแต่ความจริงท่านก็ปฏิบัติเหมือนกันแหละไม่ว่าจะเป็นมหานิกายหรือว่าธรรมยุตเหมือนกันหมดเพียงแต่เรามาแบ่งแยก
ครับผม ครับ ครับ
อันนี้เราเราเห็น
ใครอยากจะร่วมบุญกับทางวัดนะครับ เข้ากฐินนี้นะครับ บัญชีนี้นะครับ
ไปที่บัญชีพระเลยพระมร
พมรนะครับ
มม้ารอเรือ
ครับผม
แล้วก็เป็นกรรมการของเขาอยู่ในในนั้นอีกสองสามองค์สองสามคน
ทุกๆเงินทำบุญ หนึ่งพัน บาทนะครับ ส่งสลิปมาให้พี่ชัย แล้วพี่ชัยจะส่งพระเป็นที่พระพระอะไรพี่ชัย
สายประวัติศาสตร์ที่ผมมีสะสมไว้อะ
ครับ
ผมจะส่งให้หนึ่งองค์
ครับผม
แต่ผมก็จะดูว่าองค์ไหนที่จะให้ก็ให้นะ
แต่องค์ไหนไม่ให้ห่วงนะ
<laughs> ตามใจผมแล้วกันนะเพราะว่าผมต้องค่ากล่องค่าเดินทางไปไปรษณีย์แล้วก็ตีทะเบียน
ครับผม อ่า อ่า
กล่องหนึ่งก็ประมาณห้าสิบบาท
ครับผมไม่ต้องช่วยมา
นั้นให้ฟรี
ไม่ต้องช่วยมา
เอออันนี้คุณทำบุญก็โอนไปที่วัด
โอนเข้าบัญชีวัดเลย
อืมแล้วเราสายสายนี้เป็นสายสายหลวงปู่มั่นสายปฏิบัตินั่งสมาธิกันทั้งวันทั้งคืนเขาไม่มีอันนี้เขาเรียกว่าสายพิเศษนะสายสายเครื่องรางของขลังเนี่ยเหมือนแวะข้างทางแต่นี่เขาสายตรง
อ่า
เขาเขานั่งสมาธิทั้งวันทั้งคืนเขาดูจิตเขาละกิเลสจริงๆแต่เราเนี่ยยังสะสมพวกนี้ยังมีกิเลสแต่เราก็มันทำให้เพลิดเพลินกับ
อ่า ครับ เอากิเลสไปทำบุญนะครับ
เอาทำให้เพลิดเพลินกับในพระศาสนาเราไม่ไปตีไก่ไม่ไปยิงนกไม่ตกตาไม่ได้ไปทำผิดกฎหมายเรามาในสายนี้วันหนึ่งธรรมะเข้าสมองเราเราก็อาจจะละ
ครับ <laughs>
เลิกมันก็จะละเลิกหลงกิเลสตัณหาทั้งหลายมันก็จะเบาบางไป
ใคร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 โอนทำบุญไปตามบัญชีของพระอาจารย์มรตามที่มันไปแล้วเนี่ย ก็ส่งสลิปมาตามตาม
ตามตามนี้ตามที่อยู่นี้
ตามหมายเลขบัญชีหมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏข้างพี่ชัยนะครับ
ใช่ ใช่ก็
แล้วก็เป็นนี่เป็นเบอร์ไลน์
เบอร์ไลน์เพราะว่าผมเองเนี่ยไปเป็นประธานในการเจรจาผมกับครอบครัวแฟนเนี่ย
อ่า
เมื่อวันที่เจ็ดกรกฎาคมหกสอง
อ่า
ไปเป็นต้นกำเนิดแล้วผมไปวางมัดจำไว้สี่แสนเพราะว่า
อ่าถวายเลยให้ให้ให้เจ้าของที่ดิน
ใช่เพราะว่าที่ดินเขาให้เวลาสองปี
สี่ล้านกว่า
ยี่สิบเก้าไร่สี่ล้านห้า
อ่า
ทุกวันนี้ก็จบหมดแล้วเพราะว่าศรัทธากลุ่มกลุ่มสายหลวงปู่มั่นนี่มีเยอะ
อ่า
เราก็ไปเป็นต้นบุญไว้ให้
ครับ
เราก็ไปบริจาครวมๆแล้วน่าจะล้านกว่าบาทแล้วตอนนี้ก็จบหมดแล้วก็เหลือเหลือกุฏิเหลืออาสนะ
ให้มันสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น
ถมดินเราก็ไปที่อื่นบ้าง
ครับผม
ผมก็บางทีบางปีอย่างสองสามปีหลังเนี่ยเป็นประธานสองงานเลย
อ่า
<laughs> สองงานเลยในการทอดกฐิน
ก็
เดี๋ยวจะตามไปยโสตามไปสุรินทร์ตามไปสารคามผมเองพยายาม
วัดที่วัดที่เคยไปทำบุญไว้
ในอดีตผมทำก็ไอ้รูปเนี่ย ทำไว้ผมเองก็ไม่คิดว่าจะมาต้องมาออก YouTube ไม่ต้องมามามาแบบมาประกาศความดีอะไรไม่มีเราก็
แต่ต้องบอกต้องบอกเพราะทำดีต้องบอกเพราะว่าคนไม่ดีมันยังโม้เลย
เราเมื่อก่อน สมัยก่อนเราไม่ไม่คิดเลยเราก็ถ่ายรูปเก็บไว้เมื่อก่อนยังไม่มีกล้องมือถือด้วยสมัยนู้นเราก็ถ่ายรูปถ่ายรูปเก็บไว้เป็นเป็นร้อยๆอัลบั้ม
อ่า อัลบั้มนี้ อัลบั้มนี้ก็สี่ห้าร้อยนะครับบาทค่าถ่าย
เพราะว่าเมื่อก่อนนี้มันใช้แค่กล้องไงไม่ได้ใช้โทรศัพท์เมื่อสิบห้าปีที่แล้วยี่สิบปีที่แล้วเราก็ทำบุญมาเรื่อยๆสิบห้าปีนี้สิบปีที่สิบเจ็ด
<laughs> ครับ นี่ ครับ ครับ
แล้วก็ไปวัดยากจนไปวัดที่ ถามว่าวัดที่สมบูรณ์แล้วเขายังขาดไหมก็ยังขาดที่ซ่อมแซมบางทีสร้างมา สองสามร้อย ปีแล้วน้ำท่วม
อ่า
กุฏิน้ำท่วมอย่างที่ชัยภูมิมีอยู่ที่หนึ่งกุฏิน้ำท่วม
เดี๋ยวต้องไปดูกัน
เขาจะทุบทิ้งมันเป็นมันเป็นเสาไม้โบราณทำไว้เป็นร้อยปี
อ่า
เราก็เลยไปดีดให้อันนั้นหมดไปสองแสนและสี่แสนกว่าบาทวัดโคกก่อง
อ่า เดี๋ยวเราจะไปดูกัน
อันนั้นคอนสารเหมือนกันที่ชัยภูมิเหมือนกัน
เดี๋ยวเราจะไปดูกัน
ก็เรามีเวลาว่างเราก็จะตามไปว่าศาลาเขาใช้ประโยชน์ได้จริงไหมเขามีบูรณะอะไรบ้างเราก็ดีใจกับแล้วสุดท้ายนี่ก็ต้องขอบคุณ
ครับผม
เอฟ ซี นะ ที่เขาทำบุญมากับเราเขาเขาฝากบุญมาเราก็ส่งบุญต่อเรานี่เหมือนบุรุษไปรษณีย์นะเป็นแค่ตัว
ครับ
ตัวทางผ่านส่งให้คุณแล้วคุณมาทำบุญกับเราไม่ต้องกลัวเพราะเราเต็มร้อยเราไม่มีไม่มีมาวัดครึ่งกรรมการครึ่งไม่มีเราเองก็ทำบุญ
ครับผม อ่ะโอนโอนเข้าโอนเข้าบัญชีวัดไปเลย
เออไม่ต้องมายุ่งยาก
แล้วก็เอาเอาเงินที่โอนเข้าเอาสลิปที่นั่นน่ะ
เรา เออ
ทุกหนึ่งพันบาทจะพระได้พระสมเด็จส่วนใหญ่เป็นสายประวัติศาสตร์มีเยอะหน่อย
ใช่แล้วคุณทำบุญกับสายที่ผมทำเนี่ยต้นบุญ
ครับผม
ต้นกำเนิดแห่งบุญ เริ่มต้นกับบุญ
ครับก่อนจบคลิปนี้
โอเค เราก็ยัง
เหมือนเดิม
อวยพรให้กับ เอฟ ซี
ครับ
ขอบคุณมากที่ติดตามแล้วก็โฆษณาก็อย่าเพิ่งไปปิดปล่อยปล่อยไปบ้างก็ได้ <laughs> หรือไม่ก็บอกเปิดทิ้ง
ผมจะได้ตังค์ <laughs> ผมจะได้ตังค์ เปิดเปิดดู
เปิดทิ้งไปเลยแล้วก็ไปทำธุระ <laughs> เราก็ดีใจนะเออเพื่อนๆที่มานี่ก็มามาสองสามรายนะ
อ่า
มากาแฟน้ำอะไรเปิดได้เลย
อ่า
พระนี่ชมเลยจะใส่กระเป๋าไว้บ้างก็ไม่เป็นไร
เฮ้ย ก็ไม่ได้บุญแน่ป่ะ
อ่าคุณมาซื้อพระแล้วคุณจะมาขโมยพระนะมันได้บุญหรือเปล่า
โอเคครับ
ไม่มีเราไม่มีโอเค สาธุสาธุเจริญเจริญ